สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ อ่า ป้าแป๋วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ประดิษฐ์ตุ๊กตาการบูนจากถุงมือเด็กนะคะ เป็นรูปปลาหมึกยักษ์หรือออคโตปัสนะคะ น่ารักน่ารักมาฝาก อ่า ก็อุปกรณ์ก็จะมีถุงมือเด็กนะคะ ถุงมือใหม่ซื้อมา ถุงมือเด็กเนาะไซส์นี้ แล้วก็การบูน เกล็ดการบูนนะคะ อันนี้หาซื้อได้ในเว็บในอินเทอร์เน็ต มีนะคะ มันจะหอม คือกลิ่นมันจะสามารถไล่ยุงไล่แมลงได้นะคะ แล้วก็ลดกลิ่นอับชื้นในลิ้นชักโต๊ะหรือตู้เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะไล่พวกมดแมลงสาบพวกหนูได้นะคะ แล้วก็ยุงได้ แล้วก็ อืม มีไหมพรมสำหรับตกแต่งนะคะ ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ มีเข็มกับด้าย อันนี้คือเป็นการทำ ทำจากมือนะคะ คือใช้มือทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ใช้จักร แล้วก็มีใยโพลี ใยโพลีนะคะ สำหรับยัดตัวปลาหมึกของเรานะคะ แล้วก็มีกรรไกร จะมีกรรไกรใหญ่หน่อยสำหรับตัด ตัดถุงมือนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดได้ แล้วก็มีปืนกาวนะคะ ปืนกาวนี้ก็เสียบไว้รอเลยให้ร้อน เพราะว่าเอาไว้ตกแต่งรูปร่างปลาหมึกที่มันทำเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้มาเริ่มกันเลยค่ะ ถุงมือที่เรามีนะคะ มันจะเป็น ห้า นิ้วเนาะ มันจะเป็น ห้า นิ้วใช่ไหมคะ ทีนี้ อ่า เราก็ตัดออกมาเลย ตัดออกมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยัด ยัดใยโพลีเข้าไปในแต่ละนิ้วนะคะ ตัดไปดูอันนี้ค่ะ ใยโพลีนี่ ซื้อในเว็บนะคะ แล้วก็ถุงมือ ถุงมือเด็กนี่เราอาจจะซื้อในร้าน ยี่สิบ บาทก็ได้นะคะ เขาจะขายคู่หนึ่งก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาท มันก็จะได้สองข้าง ก็ยัดไปเลยค่ะ ให้มันกลมๆ เป็น เป็นหนวดมันอันนี้ทำไม่ยากนะคะ เด็กๆก็ทำได้ เป็นไง ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็มายัดตัว ส่วนหัวของเขา หัวป่องๆ น่ารักมาก เราอย่าเพิ่งยัดเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะใส่การบูรด้วย คืออันเนี้ยเวลาการบูรหมดอะ เด็กๆเขาก็จะเอาไปเล่นได้นะคะ มันจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ น่ารักๆนะคะ ซักได้ คือที่ทำเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ใช้วัสดุที่ใหม่แล้วก็เป็นด้ายที่แข็งแรงหน่อยนะคะ จะเป็นด้าย ปัก ของ ด้ายปักม้วน ม้วนใหญ่ๆอะค่ะ ก็คือเวลาเอาเข้า เครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ ไม่หลุดเนาะ ต่อไปก็ตักการบูรใส่เลยค่ะ อันนี้จะทำขายอยู่ที่ตัวละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะใช้การบูรช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าการบูรค่อนข้างที่จะมีราคาสูงสักหน่อย ก็จะ นี่นะคะ ตักใส่แล้วมันจะอยู่ข้างในนะคะ คือต้องใช้ใยโพลีเพราะว่า อ่า เป็นการ ป้องกัน กลิ่นที่มันจะรุนแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย อ่า อาจจะระคายเคืองได้ง่ายเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ยัดเพิ่มค่ะ ยัดเพิ่มจนเต็มนะคะ
คนต่อไปครับเด็กหญิงเด็กกัลยามโนรัตน์ครับ
ยัดจนเต็ม จะได้ป่องๆ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บรอบนี้นะคะ โดยใช้เข็มกับด้ายที่เราร้อย ร้อยไว้แล้วนะคะ จะใช้ จะใช้ เอ่อ ด้ายที่มันเป็นด้ายถัก เส้นใหญ่ ม้วนใหญ่นะคะ เพื่อความแข็งแรง ของตุ๊กตา นี่เราก็เนาไปรอบๆ เพื่อที่จะให้ อ่า ปลายตรงเนี้ย เวลาดึงเข้าไปแล้วมัน ชิดกัน ปิดสนิท
คนต่อไปครับเด็กหญิงธนาพรอยู่ส อนุบาลอนุบาลเราได้เก้าคนครับผม
จากนั้นเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงรูดนะคะ รูดให้ตรงเนี้ยมันชิดกัน ใช้แรงนิดนึงนะคะ ชิดกันจนไม่มีช่องว่างเนาะ มีช่องว่างนิดนึงสำหรับที่จะร้อย สำหรับที่จะร้อยปลาหมึกออคโตปัสเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็กั้นได้เลย เนี่ย จะเป็นชิดแล้วนะ โอเค เก็บได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราร้อยเสร็จแล้ว สั้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตัด
ครับผมคนที่สองนะครับพิรยาบุญญาวงศ์ปหนึ่งครับ
ก็จะได้แล้วนะคะ ยังดูไม่ออกใช่ไหมคะว่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ได้ยังไง เอาล่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ จะทำเป็นตัวกับหนวดมันแล้วนะ จะแยกแล้วนะคะ แยกออก จะกลายเป็น ปลาหมึกตัวน่ารักน่ารักของเราแล้ว ตรงนี้เราก็ใช้เข็มกับด้ายร้อยแล้วค่ะ ตาม ตามสีเลย เนี่ย ตามสีของถุงมือเลย
คนต่อไปนะครับเด็กชายภูบดีศูนย์ชะลอโสครับ
ก็คือตามร่องนิ้วอะค่ะ ที่มันเป็นร่องนิ้วนะคะ
ต่อไปครับเด็กหญิงภัสสรกันจ้อยครับปหนึ่ง
เนี่ย พอได้หมดแล้วนะคะ ก็รูดเลย ระหว่างรูดเราก็จับบีบด้วยนะคะ บีบให้ ให้เขา เป็นหัวป่องๆของปลาหมึก ยักษ์นะ แล้วก็รูดนะคะ ระวังด้ายจะขาด คือด้ายที่เราใช้มันก็จะเป็นด้ายที่เหนียวหน่อยนะคะ
ครับเด็ก ชายอารยาหัวหายครับปหนึ่ง
แล้วเราก็ค่อยๆรูดนะคะ ทำให้มันเป็น หัวกลมๆนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นหนวดของเขานะคะ จากนั้น เราก็พันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ต่อไปเป็นปสองครับเด็กชายนันทิพัฒน์แดงธานี
แต่เราก็เก็บได้ค่ะ เพื่อความแข็งแรงของตุ๊กตา
ต่อไปครับเด็กหญิงวัชรีวันชัยบัวครับ
โอเค เห็นเป็นรูปร่างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนตกแต่งแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้ความ น่ารักของเจ้าปลาหมึกยักษ์ของเรานะคะ เอาละ ทีนี้ มาถึงขั้นตอนติดตาแล้ว อันนี้จะใช้กระดุมเล็กนะคะ ที่ซื้อจากร้าน อุปกรณ์ ระวังปืนกาวด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นความร้อนเนาะ นะคะ
ต่อไปครับเด็กหญิงพรยาคำโต
ปืนกาวมีปัญหานิดหน่อย กาวไม่ดันขึ้น ปืนกาวจะจะใช้กาวที่มันเป็นแท่งใสขนาดนี้นะคะ ปกติแล้วปืนกาวจะมีสองไซส์เนาะ จะมีไซส์ใหญ่กับไซส์ จะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะจะใช้ไซส์ใหญ่เพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานนานมากกว่านะคะ แล้วทีนี้เราก็เดี๋ยว กาวมันจะหมด ต้องระวังความร้อนนะคะ เพราะมันจะทำให้มือเราพองได้
ธนา
ติดลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ตาข้างหนึ่งแล้วนะ แล้วตาข้างหนึ่ง ระวังปลายกระบอกด้วยเด้อ เพราะว่ามันจะเล็กมากอะนะคะ ต้องระวังความร้อนด้วย เอาละติดลงไปเลย ให้ตามันเท่ากัน อือฮึ เป็นไงล่ะคะ น่ารักขึ้นหรือยัง เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเผื่อด้วยนะคะ เผื่อใส่สายคล้องนะคะ
ครับเด็กชาย
เพราะว่า
ธนาคุณบัว
อ่า เผื่อใครจะเอาไปห้อย ในรถหรือ ห้อยในตู้เสื้อผ้านะคะ เราก็จะมีริบบิ้นเล็กนะคะ คืออันเนี้ยจะซื้อมาเป็นม้วนใหญ่นานแล้วนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นสีทองเนาะ ก็ตัดสักประมาณ อ่า พอเหมาะนะคะ คือไม่ให้สั้นเกินไป ไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ สักประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้ว มันต้องพับทบเนาะ
ไปครับเด็กหญิงธนาวันวิสุทธา
ประมาณนี้นะคะ หรือ สิบ นิ้วก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดเสร็จก็ขมวดปมค่ะ เพื่อป้องกันว่า มันจะหลุด
เด็กชายธนาทิพย์นาทีครับ
นะ ขมวดปมได้แล้วนะคะ จะเป็นปมอย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้เราก็จับยัดลงไปในรูค่ะ ที่เราร้อยไว้นะคะ ที่เรา เราทำไว้เนาะ ใช้ โอ้ย อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ รุนแรงไปหน่อย เราก็ใช้ปืนกาวยิงค่ะ
ต่อไปครับเด็กหญิงปรีชยามโนครับ
ก็จะต้องระวังนิดนึงพอดีใช้แล้ว <laughs> ปืนกาวมันกำลังจะหมด
เลขที่ปสองวิทยากร
ไส้มันกำลังจะหมด มันก็เลย ดูเหมือนจะลำบากนิดนึง แล้วก็ยัดตรงนี้นะคะ ปม ปมของริบบิ้นเราเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด ยัดเข้าไปเสร็จเราก็กด กดให้ชิดกันค่ะ แล้วปืนกาว เหลือไปใหญ่แล้ว ก็รอสักพักนะคะ ให้ปืนกาวมันแห้ง
นะครับท่านอุปนายแก้วมณีสิริธร
รอให้เป็นแห้งก่อน จากนั้นเราก็แต่งตามใจชอบเลยค่ะ เรามี เอ่อ ริบบิ้นจะทำเป็น โบหรือ จะทำปากเพิ่มก็ได้นะคะ เพื่อความน่ารักของผลิตภัณฑ์เราเนาะ เสร็จแล้วก็วางจำหน่ายได้เลยค่ะ ตัวละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แป๊บเดียวใช่ไหมคะ เอาล่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขออนุญาตไปเพิ่มเติม ตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ